สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ พอดี <laughs> ฉุกเฉินถ่ายไม่ทันนะทุกคน นี่น้าแตเอาสิ่งนี้มาให้นะทุกคน นี่นะคะ ส่งถึงบ้านเลย <laughs> พอดีกำลังนั่งกินข้าวเนาะก็เลยถ่ายไม่ทันตอนที่เอามาให้นะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะก็ นี่ถ่ายทีหลังก็แล้วกัน นี่ค่ะพอดีกำลังกินข้าวกันพอดีเลย แกงหมูนะคะทุกคน อันนี้ก็อุดหนุนแม่ของใส่บุญเนาะช่วยอุดหนุนเพื่อนนะเพื่อนก็เอาเนื้อหมูมาขายนะถุงละ100 บาท นี่นะคะน้าแตส่งถึงบ้านเลย อันนี้จากคุณแซมแพรมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
แพรมอีกแล้ว
แซมแพรมบอกมักแต่หันลิ้นแต่แซมแพรมเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ ก็ปลาเผาตัวโตเลย
ขึ้นนี่เลยเหรอ เอาขึ้นนี่เลยเหรอ
ขึ้นเลยก็ได้ลูกเนี่ยหมุนไปที่มันไม่เปียกหน่อย ว้าว
โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยแม่
เอายกมาทั้งถุงเลยลูก
โอเค
ร้อนๆแล้วเพิ่งสุก นี่ว้าวร้อนๆเลย เปิด
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ย
อยากกินแล้ว
ขอบคุณนะคะ คุณเซมแพมที่ เลี้ยงปีใหม่ อันนี้คือถือว่าเลี้ยงปีใหม่นะคะ ทุกคนเลี้ยงส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว้าวเฮ้ย
ต้องแกะมันร้อน
ร้อนมาก
โอ้ยมันแกะไม่ขึ้น ไม่
อันนี้คุณแซมแพมน่าจะเหมานะปลาเผานะแต่นะเปิด
ยังไง อุ้ยเนื้อสวยมาก
อ้วน
ฉ่ำโบ๊ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
มันร้อนไงแม่ก็เลยใช้เนี่ย
อร่อย
มันหวานมาก หวานเลย พอดีพลอยมันมีผักกาดด้วยนะลูก
เหรอ
ในตู้เย็นน่ะนี่แล้วก็มีขนมจีนด้วยน่ะ
ครบชุดเลย
ขอโทษ เนื้อหวานมาก เนื้อปลาสดมากเลย
อร่อย
อร่อยมากค่ะ ขอบคุณปลาอร่อยอร่อยนะคะ จากคุณแซมแพม ก็ อันนี้ก็คือแอนไอพีก็ไม่มีอะไรตอบแทนคุณแซมแพมนะเขาก็ได้โอ้คุณแซมแพมก็เมตตานะน้องพลอยแล้วก็ น้องมินแล้วก็แม่พีนะคะ ที่ ต้องขอบคุณนะที่เมตตาแม่พีมาโดยตลอดเนาะก็ ไม่มีอะไรจะให้นะก็ขอให้ ครอบครัวของคุณแซมแพมนะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ก็ไม่มีอะไรจะคืนให้นะมีแค่พร อันนี้นะคะก็ สิ่งดีๆใดๆนะ ก็ขอให้กลับมาหาครอบครัวของคุณแซมแพมเนาะ
อร่อยมาก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงไร้โรคโรคา แซ่บบนมันหวานเพราะว่ามันสุกใหม่ๆเลย
อืม
หวานมากอ้วนไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเนี่ยเพราะว่า
ขนาดไม่จิ้มยังอร่อยถ้าจิ้มมันโอ้
มันเข้าเนื้อ เนี่ย เข้าเนื้อเข้าหนังเลย ครับเลย
อืม
วันนี้ FC อาจจะแปลกนะคะว่าทำไมไม่เห็นมินน้อยบางทีบางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปเมื่อเช้านี้เนาะที่เราได้ไปส่งกันพอดี ปิดเทอปิดเรียนปีใหม่เนาะก็เลย
หยุดเรียน
อยากไปหาแม่เปรี้ยวใช่หยุดเรียนช่วงปีใหม่ก็เลย
นี่ไง ที่หนูชอบ
ให้นะมินน้อย ไปหาแม่บ้างเพราะว่าอยู่กับย่าก็ตลอดมากินปลาเผาไม่รู้ หอนๆเลย อิ่มแล้วบอก กินแกงหมูอิ่มแล้วดิ
แสดงว่าก็ทำแล้ว
<laughs> นี่พ่อแอนมินบอกว่าโอ้ยมาช้าไปนะอิ่มแล้วขอบคุณครับเวอร์ชัน <laughs> กินแกงหมูเรียบร้อยแล้วทุกคน
แสดงว่า ไอ้เขาเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้แล้วก็เอามาส่งเราเลย
ใช่เสร็จแล้วก็มาเลยเราได้กินของแซ่บเลยเนี่ย
อืม แต่ว่าหนูกินลำบากนิดนึงหนูตะดัง
เป็นหวัด
หนูได้หายใจหนัก
กินแล้วก็กินยาเลยนะ
ปาก ว่ามันตันแล้วมัน ไม่ได้แปลว่ามันจะพูดออกมาแต่มันตันเลยดัง
ห้ามกิน ของเย็นๆเลย อร่อยมากทุกคนปลาสดๆ
เวลาที่เรา
ปิ้งสุกใหม่ๆด้วย
เวลาที่เราทำไมหนูแปลกใจมาก เวลาซื้อมาจากร้านอื่นนะ ทำไมเกลือมันไม่เข้าเนื้อเข้าหนังแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะเข้าไปหากันเลย
มันกลมกล่อมเลยใช่ไหม
ใช่
กลมกล่อมเลย
แบบ มันไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มเลย
ก็แสดงว่าสูตรน้าแตอร่อย
อืม เฮ้ยอร่อย
ที่แรกเห็นผักเต็มเข่งเลยนะ <laughs> ว่าน้าแตเอาผักมาขายบ่ เห็นน้าแตจอดรถ นี่เห็นหิ้วมาโอ้
นึกว่าจะแกจอด
เห็นมีใบตองนะก็เลยเอ้ยเฮ้ยปลาเผาหรือเปล่า เพราะว่าตาชาญเคยเอามารอบก่อนก็ห่อใบตองเนาะแบบนี้แหละ ก็น่าจะ แต่ไม่ทราบนะคะว่าคุณแสมแพมเหมากี่ตัวเพราะว่า เราก็ไม่ได้ถามกันเลยกับนาแตนะคืออ่ะเอาปลามาส่งแล้วก็นาแตก็พอดีจะไปทำธุระอย่างอื่นด้วยก็บอกว่าจากคุณแซมแพม ปลาเผาจากคุณแซมแพมนะคะ อย่างอร่อยเลย เอ้าตาชาญไปไหน บอกนึกว่าไปหาส่งปลา <laughs>
กลมกล่อมมาก
กินเลย
ต้องจิ้มเกลือนิดนึง
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยเนี่ยถ้าใส่ทำน้ำจิ้มแล้วก็เอา ผักกาดแล้วก็เอาขนมจีนมาห่อโอ้สุดยอด เดี๋ยวทำเพราะว่าอันนี้มัน
เราเพิ่งอิ่มกัน
<laughs> เรากำลังอะไร กำลังกินหมู นี่กินหมูจะหมดถ้วยแล้วนะทุกคน <laughs> นี่แกงหมูเนาะใส่ใบชะพูเนี่ยบ้านแอดจะประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะทำอะไรกินคือแบบ
หนูชอบที่มันจะเป็นกระดูก
ถ้าผัดถ้าทอดแล้วมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่เราไม่ชอบ
ใช่กระดูกนะหนูชอบ
อันนี้ก็แกงซี่โครงแล้วก็แกง
แล้วหนูที่เป็น ใช่
มีหนังด้วย
แล้วมากินอันเนี้ยอาจจะอร่อยมาก ถ้ามันมีเนื้อเยอะเกินมันจะเหมือนมันไม่มี feel ในการเทศแสดงว่าชาติก่อนหนูเคยเกิดมาเป็นหมา
<laughs>
เวลากิน
ชอบแทะกระดูกบ่
ใช่ เวลาที่หนูกินก๋วยเตี๋ยวที่โรงเรียนใช่ไหม
มาทุกคน เนี่ย เนื้อหวานเลย
แม่ค้าเขาจะถามว่าเอาตีนไหมตีนไก่เนี่ย
นี่
เพราะส่วนใหญ่แม่คนไม่ค่อยชอบกินว่ามันเนื้อน้อยหรอกหนูเอาหนูไม่เอาน่องมันได้กินเนื้อเยอะเกินไป
<laughs> ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่
หวานเลย
อร่อย
อร่อยมากกลมกล่อมเลย ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยทุกคน ไม่ต้องตำน้ำพริกเลย
หนูจิ้มเกลือเพราะหนูชอบกินเค็ม
กินกับ เนี่ย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเลย ปลาก็ร้อนๆ
อร่อยมาก
เราก็กินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะทุกคน ยั่วๆค่ะ
อันนี้ก็มีเหรอสารครีม มีนิดนึง
กินยั่วๆค่ะ กินปลาเผายั่วๆค่ะ
นี่
เต้ยไปไหน
อร่อย เนี่ยตอนนี้มันจะมันๆแล้วก็จะมีติดเกลือตรงนี้นิดนึงอร่อยมาก
อร่อยมาก อ่ะขอบคุณคุณอาเซมแพมนะลูก
จะเป็นไร
<laughs>
กินจะลืมเลย
กินจะลืม
ขอบคุณคุณอาสับแพมมากๆเลยนะคะขอให้ได้คืนละเท่าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาชีวิตสามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะที่ไหลนอนทองไหลมาที่ไหนมีเศรษฐีล้านล้านค่ะรวยแล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ